ไปส่งสินค้าสอบถามหรือพูดคุยกับธนาคารเขายินดีที่ให้บริการนะทางเราเองนะครับทาง ธนาคารกรุงเทพเองก็มีเคาน์เตอร์ที่ให้บริการนะชี้แจงทางโทรศัพท์นะหรือส่งอีเมลเข้ามานะพูดคุยกันหรืออาจจะแฟกซ์เข้ามาดูนะครับและขณะเดียวกัน ในกรณีที่ท่านได้รับ LC มาแล้วปรากฏว่าโอ้คู่ค้าท่านนะ CLMV จากลาวเวียดนามเนี่ยปรากฏว่าท่านไม่มีสินค้าเลยนะสินค้าไปอยู่อีกประเทศหนึ่งก็ดี นะหรือประเทศไหนก็ดี ท่านใช้บริการได้คือการโอน LC โอน LC คืออะไรท่านได้รับ LC แล้วปรากฏว่าท่านไม่มีสินค้าสินค้ามีไม่เพียงพอหรือท่านต้องการให้โรงงานของท่านอีกที่หนึ่งส่งแทนท่านท่านก็สามารถที่จะร้องขอให้ธนาคารโอน LC ไปให้กับโรงงานได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นบริการที่เรียกว่าการโอน LC นะหรือถ้ากรณีไม่มี LC ถ้าไม่มี LC หรือ LC ไม่มีคำพูดให้ว่าสามารถโอนได้ แต่ท่านก็ไม่มีสินค้าเพราะท่านเป็นตัวแทนจำหน่าย แต่ไม่ใช่ผู้ผลิต แต่ถ้าท่านจะทำยังไง ให้ผู้ผลิตเขามั่นใจว่าถ้าเขาผลิตสินค้าแล้วส่งไปให้ลูกค้าท่านแล้ว เขาได้รับการชำระเงินอย่างแน่นอน เขาเรียกว่าการทำ assignment ครับ นะท่านสามารถไปติดต่อขอให้ธนาคารออกหนังสือรับรองการจ่ายเงินที่เรียกว่า assignment of proceeds ให้กับโรงงานได้ครับโรงงานก็มีความสบายใจนะว่าถ้าส่งสินค้าออกไปแล้วได้รับเงินแน่นอนส่วนท่านก็มีความสบายใจว่าส่วนต่างในมูลค่าสินค้าเช่น รับมา LC เปิดมา 1,000 1,000 เหรียญท่านโอนไปโรงงาน800ท่านเหลือ200ท่านจะได้ส่วนต่างตัวนี้นะเรียกว่าการให้บริการเรียกการ assignment of proceeds คือการโอนการรับเงินนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการ confirm การ confirm คืออะไร เราค้าขายด้วย LC ปรากฏว่าเฮ้ยแบงค์ที่เปิด LC มาเราไม่รู้จักเลยไอ้ลูกค้าเราเนี่ยเราเพิ่งรู้จักทางเว็บไซต์นะ เราเขามาซื้อสินค้าทางเว็บไซต์แล้วก็บอกอ้าวเปิด LC มาให้เรา นะ เราไม่มั่นใจว่าจะชำระเงินหรือเปล่าแบงค์ที่เปิด LC เราไม่รู้จักดี ธนาคารก็มีบริการยืนยันการจ่ายเงินตาม LC เราเรียกว่าการ confirm LC นะท่านก็สามารถมาขอใช้บริการได้แล้วก็สุดท้ายสินเชื่อตัวหนึ่งที่ท่านรู้จักดีคือการให้ packing credit นะให้การสนับสนุน